ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ก็มีอุทยานชื่อบุญทริกวัน มีไม้ทองหลางชื่อปาริชาติกาลประพฤกษ์ ใต้ต้นกาลประพฤกษ์ก็มีแท่นศิลาแก้วชื่อบัณฑุกัมพล เป็นแท่นสีแดงเข้มดังดอกชบา และอ่อนดังฟูกผ้า ใกล้กันนั้นนะครับมีศาลาสุธรรมเทพสภา เป็นที่ประชุมและก็ฟังธรรมของมวลเทวดา ส่วนทิศตะวันออกเฉียงใต้ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นก็จะมีเจดีย์จุฬามณีครับ ประดับด้วยทองและแก้ว7ประการ มีกำแพงทอง4ด้าน ประดับด้วยธงประภา ธงชัย และกลดชุมสาย คือกลดทำด้วยผ้าตาดทอง มีสายห้อยเป็นระยะอยู่รอบๆ มีเทวดาประโคมดนตรีถวายพระเจดีย์อยู่เสมอ และพระอินทร์จะเสด็จยังจุฬามณีนี้บ่อยๆนะครับ เหล่านี้ก็เป็นความเชื่อที่เกี่ยวเนื่องกับเขาพระสุเมรุนะครับ ซึ่งในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นั้น ก็เรียกได้ว่ามีแนวคิดหนึ่งในการจัดสร้างพระเมรุของพระองค์นั้นมาจากความเชื่อเกี่ยวกับเขาพระสุเมรุนี้แหละครับ
ค่ะและงานศิลปะเด่นส่วนหนึ่งที่ประดับพระเมรุสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่บนพิธีท้องสนามหลวงก็คือรูปปั้นเทวดา ที่รายล้อมอยู่โดยรอบรวม 42 องค์ค่ะ ในจำนวน 22 องค์เป็นเทวดานั่งถือโคมประทีปแก้ว มีลักษณะคล้ายบังแทรกอยู่เหนือแท่นแนวพนักของชั้นไพทีรอบพระเมรุนะคะ ส่วนเทวดายืนมี 20 องค์ ถือฉัตรทองแผ่ลวดค่ะ การนำรูปปั้นเทวดามาประดิษฐานบริเวณโดยรอบพระเมรุ เป็นตามคติว่าเชื้อพระวงศ์เปรียบเสมือนสมมุติเทพ เมื่อสิ้นพระชนก็จะต้องส่งเสด็จสู่สวงสวรรค์ ทางพระพุทธศาสนาระบุว่าหากมี 6 ชั้นภูมินะคะ แต่ละภูมิมีราชาหรือจอมเทพทุกชั้น เทวดาเหล่านี้มีรูปแบบเป็นเทวดาถอดกายทิพย์กายละเอียด มีอวัยวะและความเป็นอยู่เป็นทิพย์ รูปปั้นเทวดาทั้งหมดนี้มีช่างประติมากรรม สำนักช่างสิบหมู่ กรมศิลปากรเป็นผู้รับผิดชอบ สร้างจากหุ่นประดับลายอย่างโบราณ ทาสีประดับเลื่อม ใบหน้าและภูษาผ้าทรงเขียนสีตามแบบไทย หากเข้าไปสังเกตใกล้ชิดจะพบว่าภูษาผ้าทรงทั้ง 42 องค์ มีลวดลายวิจิตรพิสดารและสีสันไม่ซ้ำกันเลยค่ะ ด้วยการสร้างสรรค์อย่างอิสระของศิลปินช่างสิบหมู่นั่นเองนะคะ แล้วก็พบว่าวัสดุของรูปปั้นเทวดานั้นเป็นไฟเบอร์กลาสค่ะเสื่อมสภาพหมดแล้วนะคะ จึงต้องถลอทำใหม่ทั้งหมดค่ะ นั่นก็เป็นที่มาของ รูปปั้นเทวดาที่อยู่รายรอบ องค์พระเมรุนั่นเองค่ะ
ช่างศิลปกรรมเขาอธิบายขั้นตอนการสร้างเทวดารวมไปถึงสัตว์หิมพานต์เอาไว้นะคะซึ่งน่าสนใจสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้งานศิลปกรรมแขนงนี้นะคะเขาบอกว่าต้องเริ่มต้นตั้งแต่ร่างแบบสัตว์หิมพานต์หรือว่าเทวดาออกมาก่อนแล้วก็ลงน้ำหนักแสงเงาออกแบบลงสีจากนั้นก็ส่งไปให้ช่างปั้นปั้นออกมาตามแบบ ช่างปั้นเขาจะปั้นด้วยดินเหนียวก่อนค่ะจะปั้นเป็นรูปเกลี้ยงๆแล้วก็จะมีช่างแม่พิมพ์ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในช่าง10หมู่เอาพิมพ์เครื่องประดับไปกดให้เป็นลวดลายเครื่องประดับบนตัวสัตว์หิมพานต์ดินเหนียวนั้นนะคะ จากนั้นก็จะส่งดินเหนียวที่ปั้นเสร็จสมบูรณ์ไปให้แผนกช่างหล่อหล่อเพื่อทำแม่พิมพ์ออกมาค่ะ ตอนแรกที่หล่อออกมาจะเป็นขี้ผึ้งแล้วก็ส่งไปให้ช่างทำประดับลายติดลวดลายบนขี้ผึ้งก่อนแล้วก็ส่งกลับมาที่ช่างหล่ออีกครั้งเพื่อหล่อออกมาเป็นเรซิน ตอนแรกที่ออกมาเป็นเรซินนั้นสีก็จะขาวๆ ช่างศิลปกรรมทั้งหลายก็จะต้องพ่นสีน้ำมันสีเทาทับทั้งตัวเป็นสีพื้นก่อนนะคะเพื่อที่จะลงสีอื่นต่อไปติดแน่นแล้วก็ทาง่าย ในการนี้เนี่ยเป็นกรรมวิธีซึ่งก็มีทั้งวัสดุอุปกรณ์ขั้นตอนอะไรต่างๆทั้งที่แบบสืบสานกันมาแล้วก็แบบสมัยใหม่ อย่างสีเหลืองที่เป็นพื้น ในส่วนของเครื่องประดับเพื่อให้การลงสีทองครั้งสุดท้ายออกมาสุกอร่ามเนี่ยนะคะในคราวงานสมเด็จย่า ช่างเขาใช้ทองคำเปลวปิด แต่ว่าครั้งสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอจะใช้สีทองอะคริลิกค่ะ แล้วก็ผลที่ได้ก็ออกมาสวยงามไม่ต่างกันส่วนที่เป็นผิวเนื้อจะลงสีเนื้อ ส่วนที่เป็นผมนั้นจะลงสีน้ำตาลจนเกือบดำพอลงสีเสร็จก็จึงจะวาดหน้าแล้วก็ส่งต่อไปติดเลื่อมซึ่งเมื่อก่อนนั้นจะใช้กระจกนะคะตอนนี้ประยุกต์มาใช้เลื่อมกันแล้วเพราะว่าตัดง่ายแล้วก็ติดง่ายกว่าพอเสร็จแล้วก็จะปิดท้ายด้วยการเขียนลายผ้า นี่แหละค่ะขั้นตอนที่ไม่ใช่เพียงช่างคนใดคนหนึ่งจะทำออกมาสำเร็จครบวงจรนะคะเป็นความร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็ใช้ทักษะชั้นสูงของช่างศิลปกรรมแต่ละแขนงที่เราเรียกกันว่าช่าง10หมู่เป็นข้าราชการที่สังกัดกรมศิลปากรที่น้อยคนนักจะรู้จักพวกเขานะคะแต่ว่าทุกคนนั้นทุ่มเทแรงกายแรงใจเขามีการสร้างโรงปั้นขึ้นที่บริเวณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงทางด้านทิศใต้นะคะติดกับฝั่งที่ตรงกันข้ามพระบรมมหาราชวังแล้วเรียกว่าช่างแต่ละคนมาอยู่มาใช้ชีวิตกันที่นั่นค่ะ หลายเดือนจนกระทั่งอยู่กันเป็นครอบครัวกว่าที่งานแต่ละชิ้นจะสำเร็จออกมานะคะ หลายคนที่ได้ไปชมการทำงานเบื้องหลังแบบนี้เนี่ยก็จะประทับใจ แต่ยิ่งถ้าได้คุยกับนายช่างเหล่านี้แล้วจะยิ่งประทับใจยิ่งกว่าค่ะ เขาบอกว่า นอกจากจะเป็นข้าราชการ ซึ่งมีหน้าที่ที่จะต้องทำงานหลักตามที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยงานต้นสังกัดก็คือกรมศิลปากรแล้วเนี่ย เขายังมีดวงใจดวงเดียวกัน คือการเป็นคนไทยที่จะต้องน้อมถวายงานทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสุดฝีมือค่ะ
ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ศิลปะที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะคะ การเขียนวาดหน้าของสัตว์หิมพานต์และหน้าเทวดานั้นก็ไม่มีข้อบังคับตามแต่ศิลปินผู้นั้นจะรังสรรค์ผลงาน จากได้ที่ติดตามชมภาพข่าว หรือสื่อสิ่งพิมพ์ที่มาเก็บภาพ ไปได้เห็นนะคะ ก็จะมีที่ เป็นภาพของ กินนรี หรืออัปสรสีหะที่มีตาสีฟ้าเป็นลูกครึ่ง หรือสอดแทรกลูกเล่นอารมณ์ขัน โดยนกทันที่มานั้นสวมนาฬิกาที่ข้อมือด้านซ้ายด้วยเหล่านี้นะคะ ก็เป็นศิลปะที่ ทรงคุณค่าเจริญตาเสริมสีสัน แล้วก็ความงามสง่าให้กับพระเมรุแห่งนี้ค่ะ